โยมก็ขยับบาทก็มาขยับบาทก็มา ญาติโยมเออ
สวยสวยสวยเป็นไง
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
เอาโยม โยมโยม มา เดี๋ยวก็จะได้ว่า แยกขึ้นมาถวายมาเป็นติ๊ก โอ้ย อันนี้มันเจอข้างบนนี่นี่โน่น ได้โน่นโอ้ย เออเออได้โน่น เออ จะโยมก็วางตามนั้นเลย
ไป ไว้นี่แล้วมั้งเนี่ย
เออ วางไว้บนฝาบานหงายขึ้นดิเออหงายขึ้น อ่า อ่าสาธุสาธุอ่าไปเลย หลวง ทวนนะลูก หลวง เอาจับก็ได้ก็มัน จับได้ก็ เออจับได้มันจะได้อนุโมทนาสาธุพร้อมญาติโยม เออ โยมถวายเราโยมต้องมีผ้ารับนะ อันนี้มันไม่ถึงไง เราจะโยมเนี่ยบุญมันต่อกันเชื่อมโยง
ครับ ต่อไป พร้อมแล้วก็ถวาย เป็นมัตตกะภัตตาหารในวันนี้นะครับ ถวายเพื่อให้ นายอนันต์ผลสุขหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกตามบ้านเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ด้วงนะครับ เชิญตั้งใจถวาย เป็นมัตตกะภัตตาหารในวันนี้นะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุตกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอนอบน้อมปูชา
ขอนอบน้อมบูชา
ข้าวสุก
ข้าวสุก
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
พร้อมด้วยแกงกาบ
พร้อมด้วยแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี้
และน้ำประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
มีคนมายกบาตรด้วยนะครับ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานันจา
ยาตกานัน
กาลกะตานัง
กาลตกา
ทีขะรตัง
ทีระกตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทาสนานิ
สังฆทาสนานิ
จาตุปัจจยานิ
จาตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทาสนานิ
สังฆทาสนานิ
จาตุปัจจยานิ
จาตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานันจาย
าตกานันจา
กาลกะตานัง
การตกานัง
ทีขรตัง
ทีระกตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหารพร้อมทั้งสังฆทาน พร้อมจตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มาตกาภัตตาหารพร้อมสังฆทานพร้อมจตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติญาติ ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย โดยเฉพาะ นายอนันต์ ผลสุข คือผู้ใหญ่ด้วง ผมเรียกผมเรียกนำ ผู้ใหญ่ด้วง ที่วายชนไป ที่พ่อแม่ และลูกหลาน ได้ทำบุญ อุทิศผลทานให้ท่านแล้ว ในวันนี้ ถ้าท่านยังไม่รู้ ขอให้เทพเจ้าเล่าขาน ว่าดวงจิตวิญญาณ ของท่าน นายอนันต์ ผลสุขอยู่ที่ใด ขอให้ได้รับ ส่วนผลทานนี้ ขออำนาจบารมี แห่งผลทานนี้ จงสำเร็จผล ดลบันดาลถ้าดวงจิตวิญญาณ ของท่านตกที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงที่สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง ขอให้ถึงมรรคผลนิพพาน ตามความประสงค์ ตลอดกาลละนานเทิน โมทนามาตกะภัตตาหารพร้อมสังฆทานจตุปัจจัยพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมกันทุกตนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
เอาพระจับไปแล้วพระจับไปแล้วเออนี่แหละโยมวางเลย เออประเคนได้เลยพระจับเลยลูกเออสาธุ สาธุสาธุ เออได้ เดี๋ยวเขาก็ถวายพระ ยายไปจับยาวเนาะ เกตาถวายใจตรงไม่ได้เอาใช้มือมือ ผมที่ผมอยู่แล้วเอออ่าไว้ขาขาไม่ได้ไม่ได้ มาวางอย่างนี้ไม่ได้ต้องมาใช้ขา เออเอาขามาเออประเคนให้ขาแหละ เออเอาสาธุสาธุ น่าแหละเออทำอย่างนี้ เออนี่เป็นบุญญาบารมีเนาะเราได้มี จิตเมตตาได้มาทำอุทิศส่วนส่งบุญเอออ่ะ เอ๊ะ เก็บ ได้มาส่งบุญนี่แหละเราระลึกนึกถึง เราทำเพื่อให้กัน ชาตินี้เราเจอมาเจอเป็นคู่ สามีภรรยาชาติหน้าเราก็กลับไปเกิดเป็นเดิมบางคนเห็นไหม ตายไม่พบพระไปตายที่โน่นที่นี่ลูกเมียก็ไม่ได้ไปทำบุญให้มีแต่คนอื่นไปทำบุญให้นั่นแหละ วิบากกรรมในอดีตชาติมันก็ตามผลเรื่อยๆไปนั่นแหละเออชาตินี้ภพนี้เนี่ยเราก็ต้องนึกถึงว่าเออภพนี้เราเจ็บเราไข้เราป่วยอู้ภพนี้ชาตินี้เราไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยทำไมเพราะบุญญาบารมีนั่นแหละเราพยายามอธิษฐาน อาตมาเนี่ยครูได้รับจากครูบาอาจารย์ แรงอธิษฐานนะบุญญาบารมีนั้นเกิดจากแรงอธิษฐาน นั่นแหละ มันอยู่ที่แรงอธิษฐานถ้าไม่มีแรงอธิษฐานบุญญาบารมีก็ไม่เกิดทำยังไงก็ไม่เกิดเดิน ร้อนเท้า ร้อนหัวร้อนหน้าร้อนตา เออโยม เอาออก วนวนเอาออกได้ไหม วนเอาออก เอาได้บ่ เออเอาเอานะเออ จำได้บ่ บอกว่าเลขบุญกฐินว่าจังไหน แปดเก้าสาม สามกับแปดเลขตัวเดียวกันไหน
โอ้ยคือบ่บอกแปดสองตัวโลด
โอ้ ก็เป็น
เออถือก็ถือแล้วแปดเก้าสามตัว
พิธี พิธีเว่ากันเช่าเนาะเว่าตรงๆเดี๋ยวก็
ตรงตรงมันมาถือวัดบ้านโลดเปียก
บ่ได้ ทางใต้เนี่ยเว่าบ่ได้เลยทางใต้ผู้เด้อจะบอกเครื่องหมุยผู้กงผู้เกตไปเว่าให้ตรงๆก็ได้เดี๋ยวก็สามมือพระก็ต้องไปตัวแล้ว เสียค่ารถเสียค่าน้ำมันตามพระบ่เออก็เว่า โยมจดเลย ศูนย์กับห้ามันจะตรงกัน นะ เออ ศูนย์กับห้ามันจะตรงกันหนึ่งกับหกมันจะตรงกัน เจ็ดกับสองมันจะตรงกันลองตั้งเป็นสองแถวเลขสิบตัวนะ เออศูนย์กับห้ามันจะตรงกัน เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจบ่ว่าหรือไม่ เออลองเอาเขียนมาดูตั้งแถวปากกาเขียน มันตัวเดียวกันสามกับแปดสองกับเจ็ด แต่อีสานน่ะมันว่าโอ้ย เลขหกก็เป็นเลขเก้าเก้าก็หกตัวเดียวกันทั่วในหัวมันคล้ายกันเลยบอกไม่ใช่เออนั่นแหละหกกับหนึ่งเป็นเลขตัวเดียวกัน นั่นแหละ เจ็ดกับสองเป็นเลขตัวเดียวกัน แปดกับสามเป็นเลขตัวเดียวกัน เออเจ็ดกับสี่เป็นเลขตัวเดียวกัน เฮ้ยสามกับเจ็ดเป็นเลขตัวเดียวกันไอ้สามกับแปดเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ เจ็ดกับสองเป็นเลขตัวเดียวกัน แปดเก้ากับสี่เป็นเลขตัวเดียวกัน นั่นแหละ ศูนย์กับห้าเป็นเลขตัวเดียวกันเออโยมต้องเข้าใจถ้าเรานับออกหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหมเออ นี่ทำบาตรแล้วทำหยอดหยอดเทียนน้ำมนต์ได้เลยเออ มันก็ได้ไม่เหมือนกันนะ ครูบาอาจารย์ตาหลวงเลขออกอะไรมาร้อยคนก็บอกไปร้อยเลขมาพันคนก็บอกไปพันเลขมันก็ต้องถูกทุกคน ถูกก็กูไปถวายตาหลวงก็ตาหลวงบอกบอกแม่นแต่แม่นแค่คนเดียวถึงร้อยเก้าสิบเก้าคนไม่แม่น เออเยอะแยะมากมายเพราะเกิดการศรัทธาเออกูได้จริงๆกูถูกจริงๆสามตัวตรงๆก็ได้แค่คนเดียว พาเพื่อนมาเยอะแยะมากมายเขาเรียกว่าปากต่อปากนี่มันเร็ว ในหมู่บ้านเนี่ยมีสี่ร้อยหลังคา มีร้อยหลังคา เขาพูดไปได้ยินแค่หลังคาเดียว เออนั่นแหละ เออ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจเด้อ ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กราบขอขมาลาโทษแม่พระคงคาปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะอาตมาก็ทำเหมือนกันเดี๋ยวก็ เอาดอกไม้ญาติโยมแล้วก็ทำอะไรใส่กระทงบางทีก็ ลูกมะพร้าวทุยลอยน้ำเราก็มาดูแล้วก็มาปาดทำให้สวยก็มีเออต้นกล้วยก็ไม่ค่อยมีแต่ไม่รู้จะ เอาตามไปเลยนี่ก็ลอยกระทง ลอยทุกปี ตั้งก็เกิดมาตั้งเป็นฆราวาสก็ลอยมามาเป็นพระนี่ เกือบยี่สิบพรรษาก็ทำทุกปีนั่นแหละอยู่ป่าอยู่เขาและภาคอีสานเออ ลอยทุกปีทำให้มันมีน้ำใส่กระมังก็ได้ เราขอขมาลาโทษกับแม่พระคงคาแล้ว โอ้ยเราไม่มีคลองเราอยู่บนยอดเขาอยู่บนดินเลย นะ เออ อ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอ้ย อ่ะต้องหลวง
ดีป่ะ
เออ เบิดแบตเออ เดี๋ยวจะตั้งตู้บริจาคแล้วโอ้ยนี่บริจาคแบต เอาสาธุสาธุอ่าน ตลปัด
บรรลุก็จะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยักเขปันเตสังโฆชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดทราบบัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทาน อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ก็เป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์สงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรถ้าเห็นว่าเป็นการไม่สมควรแล้วไซจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้สงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะได้รู้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้อายังปฐมภาโคมหาเถรัสสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงอุบาสกตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้มาทำบุญในวันนี้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์พิจารณาภัตตาหารเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็พึงนำไปรับประทานตามสบายอย่าได้เป็นโทษเป็นภัยเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปในภายภาคหน้าด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
ขึ้นมาช่วยกันประเคนถวายดี โยมผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีขึ้นมาช่วยกันประเคนที่ เดี๋ยวจะได้รับพร ช่วยกันจะได้เร็ว มันต่อต่อ